สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนวิชาสังคมศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องลำดับศักดิ์ของกฎหมายนะครับนักเรียนอ่าซึ่งกฎหมายเนี่ยนะครับอ่าลำดับศักดิ์เนี่ยนะครับอาจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดลำดับนะครับลำดับที่สูงที่สุดนะครับก็คือนะอ่ากฎหมายอะไรครับ อ่าใช่ครับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เป็นกฎหมายนะที่เป็นแม่แบบนะที่คอยกำหนดนะครับว่ามีอ่าเราเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพอย่างไรบ้างนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป เรียนกันเลยนะครับ
ลำดับศักดิ์ของกฎหมายนะครับ กฎหมาย อ่า มีกี่ลำดับครับนักเรียนนะครับ อ่านักเรียนคงจะเห็นแล้วนะครับ ใน ไฟล์นำเสนอนะครับในวิดีโอที่ครูขึ้นในหน้าจอนะครับ ลำดับสูงสุดเลยนะครับกฎหมายที่อยู่ในลำดับสูงสุดเลยนะครับจะเป็น นะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะครับผม ถามว่า ทำไม ถึงเป็นลำดับแรกเลยครับ รัฐธรรมนูญนะครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเป็นตัวกำหนดเป็นแม่บทของกฎหมายต่างๆนะครับเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนนะครับขอโทษครับนักเรียนเป็นบทบัญญัติที่วางหลักนะครับ ให้ เราเนี่ยมีสิทธิหน้าที่ นะ ว่าอย่างไรบ้างแล้วทีนี้ การที่ เราหรือรัฐเนี่ยนะครับจะมีหน้าที่อย่างไรเนี่ย จะต้องมีการบัญญัติไว้ในกฎหมายก่อนนะครับจะต้องมี กฎหมายให้อำนาจไว้ นะครับ ทีนี้ ลำดับแรกก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นนะครับจึงเรียกได้ว่านะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยนะครับนักเรียน เป็นกฎหมายสูงสุดนะครับเป็นกฎหมายสูงสุด นะครับ บัญญัติขึ้นเพื่อใช้ในการปกครอง ประเทศนะครับเพราะว่า เหมือนที่ครูพูดไปแล้วในเมื่อกี้ว่าเป็นกฎหมาย แม่บทนะครับที่ให้อำนาจ ลำดับรองลงมานะครับนักเรียนลำดับที่สอง นะครับในลำดับที่สองเนี่ย จะเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับครูเขียนตัวเลขไว้ให้นะครับ ลำดับที่สองพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นในรูปแบบพระราชบัญญัตินะครับเพื่อกำหนดรายละเอียดนะครับ ที่เป็นกฎเกณฑ์สำคัญนะที่เพิ่มเติม นะครับ จากรัฐธรรมนูญ เรียกง่ายๆว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นกฎหมายที่ คอยอธิบายนะครับ บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะครับ เพื่อให้มีความ เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นลำดับที่สามนะครับ จะเป็นพระราชบัญญัติ นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าพรบนะครับพระราชบัญญัตินะครับ เป็นบทบัญญัตินะครับ แห่งกฎหมายที่พระมหากษัตริย์นะครับ ทรงตราขึ้นนะครับโดยนะครับ คำแนะนำและยินยอมนะครับของรัฐสภา อ่า นักเรียนเห็นคำนี้ไหมครับ รัฐสภา นะครับ เอาแบบนี้ก่อนนะครับ อำนาจอธิปไตยเนี่ยนะครับนักเรียนอำนาจอธิปไตยเนี่ย นะครับ เขาเนี่ยนะครับเพราะว่าอ่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าประเทศเราเนี่ยนะครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับนักเรียนอ่าเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับทีนี้รัฐสภาเนี่ย อ่าเป็นหนึ่งในอำนาจนะครับที่อยู่ในอธิปไตยซึ่งเขาจะคอยถ่วงถ่วงดุลอำนาจกันนะครับ อาจจะมีรัฐสภา นะครับ อ่าบริหาร ตุลาการนะครับมีสามอำนาจนะครับนักเรียน นะครับ อำนาจอธิปไตยนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ นิติบัญญัติ นะครับ ถัดมานะครับบริหาร นะครับบริหาร ถัดมาจะเป็นตุลาการ นะครับจะมีสามอำนาจนะครับที่ถ่วงดุลนะครับ อ่าแล้วทีนี้นะครับ แต่ละอำนาจเนี่ยจะมีอ่าผู้ใช้อำนาจนะครับเหมือนนิติบัญญัติเนี่ยนะครับ คนที่ใช้อำนาจเนี่ยเดี๋ยวครูจะใช้อีกสีหนึ่งนะครับ เป็น อ่าผู้ที่ใช้อำนาจ ในอำนาจนิติบัญญัติ นะครับก็คือรัฐสภา อ่าขอโทษครับนักเรียนแป๊บหนึ่งครับ นะครับ ส่วนนะครับบริหารเนี่ยจะผ่านรัฐบาลครับนักเรียน นะครับแล้วตุลาการนะครับ จะผ่านทางศาลนะครับ ทีนี้ นะครับนักเรียนทีนี้ นะครับ พระราชบัญญัติเนี่ย นะครับ อ่าเขาออกมานะครับ จาก รัฐสภานะครับนักเรียนจากรัฐสภา ทีนี้ใน ในลำดับสามเนี่ยนอกจากพระราชบัญญัติเนี่ย จะมีนะครับจะมีอันนี้ด้วยครับนักเรียน อ่าเป็นนะครับ เป็นประมวลกฎหมาย นะครับประมวลกฎหมายกับพระราชบัญญัตินะครับมีลำดับศักดิ์เหมือนกันนะครับอยู่ในลำดับที่สาม ลำดับถัดมาครับนักเรียนลำดับที่สี่เนี่ยนะครับเป็นพระราชกำหนด นะครับในพระราชกำหนดเนี่ยนะครับเป็นกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นนะครับทรงตราขึ้นตามคำแนะนำนะครับ ของคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับฉุกเฉิน จำเป็นเร่งด่วนนะครับที่มีความจำเป็นเร่งด่วน นะเดี๋ยวนะครับครูแยกเป็นสีให้นะครับ สีเหลืองเราใช้แล้วนะครับเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อน นะครับพระราชกำหนดเนี่ยนะครับ ผ่านคณะรัฐมนตรี นะครับ คณะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นอำนาจนะครับ ทางบริหาร คณะรัฐมนตรีก็คือฝ่ายรัฐรัฐบาลใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยพระราชกำหนดเนี่ยจะออกนะครับในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับเพราะ จะให้ผ่านรัฐสภานะครับ พิจารณาเห็นชอบแล้วออกมาใช้เนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันเหตุการณ์นะครับจะไม่ทันใช้ นะครับผม ลำดับที่สี่นะครับจะเป็นพระราชกฤษฎีกาเอ้ยขอโทษนักเรียนลำดับถัดมาลำดับที่ห้านะครับสี่คือพระราชกำหนดนะครับลำดับที่ห้าเนี่ยนะครับ อ่าเป็นกฎหมาย นะครับ ที่ อ่าพระมหากษัตริย์นะครับตราขึ้นโดยคำแนะนำนะครับของคณะรัฐมนตรีหรือฝ่ายบริหาร นะครับผมเพื่อการบริหารราชการแผ่นดิน นะครับอันนี้คืออ่าเป็นเหตุการณ์ปกตินะครับ จะมาเข้า อ่า พระราชกฤษฎีกานะครับแต่ถ้า มีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ จะออกเป็นพระราชกำหนด นะครับผม ทีนี้นะครับ เหมือนเหตุการณ์ ปัจจุบันเนี่ยนะครับที่มีโควิด อ่าโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าจะออกอ่าพระราชกฤษฎีกาเนี่ยเดี๋ยวอ่าจะไม่ทันใช้ไม่ทันเหตุการณ์นะครับ ทางรัฐบาลก็จึงออกอ่าพระราชกำหนดนะครับ อ่าอะไรแบบนี้ออกมานะครับเพื่อให้ทันเหตุการณ์เพื่อจะได้ ยับยั้งควบคุมนะครับ โรค อ่าให้ทันท่วงทีนะครับผมลำดับที่หกนะครับจะเป็น กฎกระทรวง นะครับ กฎกระทรวงเนี่ย นะครับก็เป็นกฎหมายที่ออกตามพระราชบัญญัตินะครับ หรือพระราชกำหนดแล้วออกโดยฝ่ายบริหารนะครับ นะ ลำดับที่เจ็ดนะครับข้อบัญญัติ อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นกฎหมายที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับตราขึ้น นะครับและใช้ภายในเขตอำนาจของ องค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละที่ก็จะมีแตกต่างกันออกไป แต่นะครับนักเรียนแต่กฎหมายเนี่ยนะครับเหมือนที่ครูเขียนลำดับเลขเนี่ย นะครับ กฎหมายที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะครับก็คือกฎหมายอ่าก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับกฎหมายอื่นจะมาขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย อ่าไม่ได้คำว่าไม่ได้นี่ก็คือว่าถ้ามีบทบัญญัติของกฎหมายที่มีลำดับรองลงมานะครับ ไปอ่าขัดกับข้อความในรัฐธรรมนูญนะครับข้อความของกฎหมายในลำดับรองลงมาก็จะไม่สามารถใช้ได้ นะครับนักเรียนทีนี้ อ่า ไม่ใช่เฉพาะแค่รัฐธรรมนูญนะครับ ถ้านะครับกฎกระทรวงมาขัดกับพระราชบัญญัติ กฎกระทรวงก็จะใช้ไม่ได้นะครับเพราะกฎกระทรวงเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นกฎหมายที่มีลำดับรองหรือเป็นกฎหมายลูกนะครับจะมาขัดกับกฎหมายแม่เนี่ย ไม่ได้นะครับ
หลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนลำดับศักดิ์ของกฎหมาย ไปแล้วนะครับมีกี่ลำดับครับนักเรียน ใช่ครับมีเจ็ดลำดับนะครับลำดับแรกคือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายที่ สูงสุดของประเทศใช่ไหมครับลำดับรองลงมาอะไรครับ กฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับกฎหมายตัวนี้จะเป็นกฎหมายที่คอยอธิบายนะครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะเขียนไว้นะครับให้มันกระชับสั้นๆนะแต่บางทีเนี่ย มันอาจจะต้องตีความอีกขยายความนะครับเขาจึงต้องมาบัญญัตินะครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเอาไว้นะครับลำดับถัดลงมากฎหมายอะไรครับ กฎหมายพระราชบัญญัตินะครับอ่า อ่าแล้วอะไรครับ ประมวลกฎหมายนะครับ ถัดลงมาลำดับที่ สี่อะไรครับ อ่าพระราชกำหนดนะครับอ่าหรือ อ่าพรกฉุกเฉินใช่ไหมครับอ่ากฎหมายตัวนี้นะครับจะใช้ก็ต่อเมื่อนะมีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ ถัดลงมาอะไรครับ อ่ากฎหมายอะไรครับพระราชกฤษฎีกา นะครับ ถัดลงมาอะไรครับ กฎกระทรวงนะครับแล้วก็ข้อบัญญัติท้องถิ่นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูขอให้นักเรียนครับกลับไปทบทวนนะครับเรื่องที่เราได้เรียนกันมาในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ